สวัสดีพี่น้องยายเมสิพามาเก็บ ผักบุ้งฝรั่ง หลายหลาย เก็บผักบุ้งฝรั่ง อืมหลายคักหลายแน่พี่น้องทายสู้เบิ้งเลย อืม อืม ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายยายเม ซ้ายขวาซ้ายขวามาเด้อมาเก็บผักบุ้งน้ำยายเม เก็บผักบุ้งไปแกกคนแกกหมูกิน <laughs> อืมพูนน่ะหลายคัก เดี๋ยวหาถุงมือกันพี่น้อง ใส่อีกข้างหนึ่ง เปลี่ยนข้างเก็บ เพิ่นว่าหักมาโหลดยายเมสูงสูงหั่นแล้วมันแซ่บเพิ่นว่าเด้ ผู้เพิ่นมักกินสมเนาะ สมเลย บ่อึดดอกอืมหลายแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง อืม บ่อึดบ่อยาก หักรัวๆโลด เสียงนกกิ๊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 ก เด้อพี่น้องมาหักผักบุ้งน้ำยายแม่ แล้วก็แก่เบิดบ่ได้หักเด้อนี่ สอบปุ๋ยหนึงก็พอแล้ว หักอย่างเดียว หลายคักหลายแน่ ช่วงนี้หน้านี้มันก็หน้าเพิ่นออกแล้วเนาะพี่น้อง หน้าเพิ่นออกแล้วหน้านี้ หลายคัก หาเบิ่งผักแนวใหม่นำพี่น้องเอาผักบุ้งจักหน่อยก่อน หลายคัก โปะโปะ หักเป็นวินเหรอยายแม่ หักจนวิน เอาดอนนี้เพิ่นจังบ่แก่ ผู้กินแก่ผู้กินบ่แก่ก็มี มักบ่คือกันเนาะพี่น้อง โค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  หักลู่ลู่ลู่เลย ปุ่นที่กระดงผักบุ้งพี่น้อง ทายเบิ่งจากป่า มงพูนขึ้นมานี่ มานี่มีแต่ดงผักบุ้ง มีทุกรุ่นทุกแบบ เจ้าจะเอารุ่นไหนมีหมด อันผู้ฮักไปให้อันนั้นสูงคักเลยกะบ่จะค้ำสิฮักพี่น้อง แล้วแนวอันอันข้อยเคยกินแต่อัน อันหน่อต่ำๆเนาะ บัดทีนี้มาหักหน่อสูงๆไปให้เพิ่นบัดทีนี้โอ้ย ข้อยละบ่จักคำสิหักแม่นเบิดเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ อืมข้อยบ่จักคำสิหักเลยบัดนี้ เนาะข้อยเคยกินแต่หน่ออ่อนเนาะแล้วมาหักหน่อสูงๆบ่จักคำสิหัก หลายคักหลายแน่พุ่น แม่นไปสุดพุ่นล่ะพี่น้องมีแต่ป่าผักบุ้งหาเบิ่งผักแนวใหม่ได้หลายเติบแล้วล่ะนี่ อืม อืม หน่อส่ำนี้ไคแน่นี่นี่ เป็นตาหักอยู่นี่ นี่ หน่อจั่งซี้เนาะเป็นตาหักอยู่นี่ อืม หักมาโลดยายมีหักมาโลดพุ่นน่ะ หักไปเต็มถุงปุ๋ยก็พอแล้วล่ะ ไปหาเก็บผักแนวใหม่พี่น้อง พอละ ไปเบิ่งยอดนี่ด้วย พอละ เอาเสียมจุ่มนี่ทุกคน งามโพดงามโพดเออ เก็บทุกแนวผัก เอาไปแกง ไม่ฝรั่งเอาไปให้เพิ่นแกง นี่ผักเสี้ยน สิเก็บดอกแค ป๊าดคือสิสูงแท้ สูงคักสูงแน่ มึงเก็บต่ำๆได้บ่นี่ นี่ ดอกแคลางหม่องก็ยังบ่อันนี้อยู่ดิ ยังบ่ทันได้แก่อยู่เดิพี่น้องยังบ่โลนเบิดอยู่ยังบ่ร่วงบ่โลนอยู่ ยังมีพอได้เก็บอยู่เด้ นี่ ไปแกงส้ม อืม ลางหม่องมันก็ร่วงหมดแล้วเด้มันออกก่อนเนาะหม้องใดออกรุ่น อืม ได้ออกรุ่นก็ ยังบ่ทันได้แก่ ก็ได้ไปแกงส้ม สดน้ำร้อนๆ คุณ โอ้ได้สิเอาได้งามคักงามเนี่ย กระเป๋ามาไว้ก่อน อืม ได้ข่อยสิเอาได้คืออยู่สูงเลยเด้ พูดอ่ะ อืม อึบ อืม นี่ อืมอืม <laughs> ล่วงเบิด ทำยังไงธรรมดาน่ะยอดแค่มันสิ บ่เหนียวที่หักลงมาสิเปาะโหลดไหม นี่ก็พอดอก อืม นี่ มันสิร่วงละอันได้ออกก่อนเนาะ โอ้ยตื่นเด็กหน่อย อืม พอละ อืม นี่ได้หลายเติบ อืม ได้หลายเติบ จะแกงส้มผัก อืมใส่เครื่องพี่น้องตำไว้แล้วนี่ เครื่อง โขลกเองพี่น้อง โขลกพริกเอง ผักป่านะพี่น้องที่เก็บมามื้อนี่แหละ เด้ มีผักแค่ แค่ฝรั่ง แล้วก็ผักกาดไอ้นั่น ผักกาดอันป่า ผักอันนั้นไหมผักกาดกวางตุ้งป่านะพี่น้องกวางตุ้งป่าไปเก็บมา กันหน่อไม้เห็นหน่อไม้แบบว่าหน่อไม้ฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งนั่นล่ะ อันนี้มันผักอันนั้น ผักขมฝรั่ง นี่คนลวกกินเพราะว่าคนจะมาใส่อันนี้ก็ผักดอกแค่แบบพี่น้องไปเก็บมามื้อนี้ล่ะจ้ะ อืม อืม ผักบุ้งฝรั่งก็บ่ใส่หลายพี่น้องเพราะมันสมเนาะมันยาวแล้วเนาะผักบุ้งเนาะ อืม ผักบุ้งเขาเจ้าตัดแล้วก็มันก็ขึ้นเก็บได้เก็บเรื่อยๆพี่น้อง ต้มใส่ ปลานิ่นนี่พี่น้องจ๋านี่ แกงส้มปลานิล อืมอันนี้เป็นอันคนอันหนึ่งเราพอกินเมื่อวันก็สิใส่น้ำกันด้วยจ้ะ นี่เอาหัวพัดลงก่อน อืม แกงส้ม ผักบุ้งยังไม่ให้เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องว่าเขาจะตัดแล้วมันก็โป่งขึ้นเนาะ โป่งขึ้นโอ้บ่อึดบ่อยากผักบุ้งนะโป่งขึ้นก็จะตัดเหรอนี่ก็สิแกงส้มจ้ะ ดอกแค่เก็บมาเขาลวกแล้วนี่อันนี้ลวกแล้ว มีคนหนึ่งนี่ หนึ่งกินบ่ว่าคนที่จะมาทิมใส่อันนี้เพราะผักนี้มันประโยชน์หลายนี่ ผักอันนี้ฝรั่งนี่ ประโยชน์หลายผักอัน ผักขมฝรั่งเนาะมันกระดอกแค่มึงอีกก่อนอืม กากวางตุ้งปลาอันนี้ก็ใส่นิดหน่อยมันสมมันสมแห้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ ตอนรอบอันนี้สุกเราก็สิใส่เลยพอปรุงเครื่องแล้ว ปรุงเครื่องใส่จักน้อยก่อน ปรุงรสเกลือ ใส่ลายยังเข้ม ว่าเขาตำเครื่องนะเขาข่าตะไคร้ใบมะกรูดเขาตำเองพี่น้อง ใส่ซ้ำนั่นแหละว่าเขาต้มมัน แกงส้มมันนะแกงแบบบ้านๆเขาเลย ต้มไป วิธีวิถันหลายนี่ ว่าเป็นสุกสักคน แกงส้ม อันนี้ใส่ที่หลังพี่น้องบางคนหนึ่งสุกแล้ว แบ่งไว้กินบ่เบิดมันตัวใหญ่เนาะป่านนี้ตัด กินผู้เดียวปลาก็เลยพี่น้อง มันคอมเมนต์มาว่าอัน คือได้เก็บยังบ่เบิดบ่ผักอันบุ้งฝรั่งมันบ่เบิดเด้อพี่น้องเขาเจ้าทางแล้วมันลงลงมันยังขึ้นใหม่หลายหลายมันขึ้นใหม่เขาเจ้าทางน่ะแห้งขึ้นคักพี่น้อง เพิ่นทางแล้วมันขึ้นบ่อืดบ่อยาก ผักบุ้งน่ะ เขาเจ้าทางแล้วมันขึ้นใหม่ขึ้นนองามๆพี่น้องเอามาแกงส้มสดๆแซ่บ มีสุกเขาก็สิทิ่มนี่ใส่ ผักใส่บัดนี้ สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผักนี่ลงใส่ก่อนนี่ผักกาด ผักกาดลงใส่เนาะ ก็ดอกแค่ลงใส่ อืม อันนี้จะใส่ที่หลังผักบุ้งนะเพราะว่าเขาลวกสุกแล้วกับผักอันนี้นะ กับผักอันขมฝรั่งอ่ะเนาะ จะใส่ที่หลังเพราะว่าเขาลวกสุกแล้วอันนี้ซุปนี้ อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องเอ้ยยายแม่บ่ได้ยากดอกเลี้ยงแนวอยู่แนวกินบ่ได้ซีเรียสเฮ็ดหยังกินแล้วก็แล้วเนาะแนว กินผู้เดียว ลูกเต้าเพิ่นก็บ่กินนำลูกสาวก็บ่กินนำก็นั่งกินอยู่ผู้เดียวแล้วพี่น้องการได้งานมาแล้วก็เลยเฮ็ดกินอยู่ผู้เดียว แกงส้มมาเด้อพี่น้องกินนำกันจ้า อืม ใส่แล้วก็สิปรุงเด้อบัดนี้พี่น้องอืม อืมเป็นแกงส้มแกงผักป่าผักรวมแล้วพี่น้อง อืมแกงผักรวมเก็บมาไว้หลายๆก็แกงกินมีผักอันนั้นอันนี้แล้วก็แกงผสมประสานกันไปพี่น้อง แกงส้มผักป่าบุ้งฝรั่งดอกแคแล้วแล้วพี่น้องจ้ะใส่ผงนัวลงไปพอแล้วข้อยกินจืดเด้อพี่น้องข้อยบ่ได้กินนั่นนั่นกินรสจัด อืมเพราะกินรสจัดไม่ได้ต้องกินจืดๆอืมเรียบร้อยพี่น้องจ้ะอุ่นปลาคนบ่ได้เดี๋ยวมันสิมุน <laughs> มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง แกงดอกแคอืมมีผักหลายๆอย่างมีแต่ผักป่าพี่น้องผักปลอดสารจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องแซ่บๆอืม